ค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันต่อนะคะในเรื่องก่อนเบรกที่เราทิ้งค้างกันเอาไว้ว่ามาแน่มาแน่เห็นผลเพราะเห็นผมนะคะโดยที่ดรยุ้ย
มันสะบัดเลย
สะบัดสะบัด <laughs> ที่ดรยุ้ยบอกไว้เมื่อกี้นี้ว่าเราได้รางวัลด้วย
ใช่ รางวัลถ้าถ้าประกวดต้องได้รางวัลค่ะใช่
นะคะ ค่ะค่ะเราได้รางวัลที่โครเอเชีย มาก่อนในตัวนี้ด้วยนะคะนี่ได้รางวัลเหรียญเงินคุณยุ้ยเล่าหน่อยได้ไหมคะว่า
มันเป็นการประกวดครั้งแรกเนี่ยเราตอนก่อนก่อนที่เราจะออกตัวกินมาเน่เนี่ยเราออกเป็น Hair Boost Lotion มาก่อน เพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยเราพบปัญหาผมร่วงเป็นหย่อมๆของคนหลายคน เราก็เลยออกดีไซน์ขวดให้มัน เอ่อจิ้มลงไปอะค่ะแล้วแล้วก็บีบออกมาแบบหยดๆเพราะว่าแบบหมายถึงว่าบางหลายผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผมอะเขาออกแบบมาในรูปสเปรย์
อ่ะพี่ก็พี่ก็โวยวายอะตอนแรกอะเพราะว่าอย่างนี้ดูรู้สึกแบบว่ามันจะหมดเร็วอะแล้วมันรู้สึกแบบว่ามันเออแต่เราไม่เข้าใจวิธีใช้ค่ะพอคุณยุ้ยอธิบายว่าเรื่องของสเปรย์เนี่ยมันจะไปค้างอยู่ตามเส้นผม
อ่า คือเราต้องการให้มันไปที่หนังศีรษะ
เราต้องการให้ไปที่หนังที่โคนผมนะคะ
แล้วเพื่อเพื่อให้ไม่เปลืองอ่ะมันควรจะออกมาในรูปของหลอดบีบที่มันเหมือน หยดได้
ค่ะเราก็เป็น
เฉพาะบริเวณ
อุ๊ยอันนี้ยังใหม่อยู่เลยเราเปิดได้ไหมเนี่ยค่ะได้นะคะ
เปิดได้เปิดได้เดี๋ยวจ่ายมาด้วย
เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ หยอดหยอดตามแสกแบบนี้แล้วก็คลึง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 นะคะให้ทั่ว
ใช่ ประมาณสักไม่ถึงสามเดือนแสกแสกจะหาย
ข้างหน้า ค่ะ จะขอบหน้าจะอะไรนี่แบบว่า ข่าวมันจะช่วยทำให้
สร้างกรอบหน้าได้ใช่
นะคะมันจะช่วยพี่เคยเห็นเด็กๆอะไม่มีหนวดอะค่ะเขาเอาไปทำก็ได้เหมือนกัน
ได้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 อยู่ได้อยู่
<laughs> เด็กผู้ชายค่ะคุณยุ้ยพี่ถามนิดนึงในกรณีที่ เอ่อคนเป็นกรรมพันธุ์นะคะคือคือศีรษะล้านกันทั้งตระกูลเลยล้านเร็วเลยแบบนี้ช่วยได้ไหม
คือ คือยุ้ย คือยุ้ยอ่ะเอ่องานประกวดของทั้งตัวมาเน่แล้วก็ตัว Hair Boost Lotion เนี่ยอาสาสมัครของเราเป็นศีรษะล้านพันพันธุกรรม
พันธุกรรมนะคะ
เพราะว่าถ้าเราทำธรรมดาเราจะประกวดไม่ค่อยได้ เราจะไม่ได้เหรียญดีๆอ่ะพวกนี้
อืม แต่พี่ว่ามันก็มีจังหวะนะคะคือมีจังหวะในการที่
ค่ะ ก็ ใช่ใช่
ไม่ใช่ปล่อยจนกระทั่ง
คือ คือ
ต่อมตายไปแล้วอะไรเงี้ย
คือในทางเภสัชเนี่ยจริงๆแล้วมันมีโลชั่นคล้ายๆแบบนี้แต่เป็นตัวยายุ้ยขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะยาตัวนี้เนี่ย
เยอะ
เขาขายประมาณสิบซีซีพันแปดร้อยบาท แล้วถ้าเกิด ขนาดวงในศีรษะ
สิบซีซีนิดเดียวเองเนาะ
ค่ะ
พันแปดร้อยบาทว้าว
ใช่ใช่ แต่ว่ายาตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเกินเหรียญห้าบาทอะค่ะ เขาจะไม่ได้เขาจะบอกเลยว่าถ้าวงนั้นเกินเหรียญห้าบาทไม่ได้ คราวนี้เรา คราวนี้ ยาตัวนี้เภสัชทุกคนรู้จักแต่ว่าปัญหาก็คือรากผมที่เกิดใหม่ไม่แข็งแรงหยุดใช้แล้วมันร่วง เพราะนั้นตอนนั้นเราเห็นปัญหาตัวนี้แล้วเราก็เข้าใจปัญหาตัวนี้เราก็เลยสร้าง สร้างตัว Hair Boost Lotion ขึ้นมาจากสมุนไพรธรรมชาติแปดชนิดค่ะเพราะว่าพอคนเราผมร่วงอ่ะอย่างอาชีพพี่เปิ้ลอ่ะ ผมจะต้องถูกถูกดึง
ค่ะถูกไดร์ทั้งวันค่ะ
ถูกรั้งแล้วมันจะแบบเหมือนมันอาจจะเป็นง่ามขึ้นไปก็ได้บางคนแสกก็เริ่มกว้างค่ะบางคนเรามองไปเงี้ยเขานั่งอยู่ต่ำกว่าเราอ่ะเราจะเห็นแบบเหมือนไข่ดาว
ค่ะ
ตรงกลาง
อยู่ตรงนี้ตรงกลางนะคะ
ค่ะ คราวนี้ถ้าแบบเป็นผู้ชายเนี่ยมันไม่เป็นไรหรอกเขาโกนเขาก็ดูหล่อแต่ผู้หญิงเนี่ยมันก็น่าเห็นใจค่ะเราก็เลยสร้างขึ้นมาเพราะเราคิดว่าเราอยากจะทำสิ่งที่ดีเราก็เลยสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาเนาะแล้วก็ออกมาในรูปตอนแรกก็คือ Hair Boost Lotion ตัวนี้แหละ มันมีขนาดบรรจุ สิบห้าซีซีเลยนะซึ่งมันใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็มันประกอบด้วยสมุนไพรอยู่แปดตัวค่ะเนื่องจากตัวยุ้ยยุ้ยทำปริญญาเอกที่ญี่ปุ่นต้องบอกตรงๆก็ คือยุ้ยทำของแม่ฟ้าหลวงแต่ยุ้ยทำแลบทั้งหมดที่ญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยทำก็สารมาจากญี่ปุ่นตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็ เอ่อตัวนี้มาจากใบกับลำต้นของ Angelica kaiseki ค่ะเป็นสมุนไพรธรรมชาติทางตอนใต้ของญี่ปุ่นซึ่งมันกระตุ้นการสร้างเม็ดสีให้เซลล์รากผมทำให้เวลาผมขึ้นมาใหม่เนี่ย จะเป็นผมที่มีสีเดียวกับผมเราอะไม่งอกอะพูดง่ายๆเพราะมันไปกระตุ้นการสร้างเม็ดสีแล้วก็มี
ค่อยเป็นค่อยไปใช่ไหมคะ
ค่อยเป็นค่อยไปยุยุเสนอให้ใช้สักสักสามถึงหกเดือนค่ะแล้วก็
ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ
แต่มันเห็นตั้งแต่เดือนแรกว่าต่อต่อขึ้นนะสารสกัด Anthemis nobilis ลดการระคายเคืองและอักเสบของหนังศีรษะเพราะว่าหลายคนจะมีปัญหาเรื่องหนังศีรษะอักเสบระคายเคืองทำให้ผมร่วงแล้วก็มีสารสกัดจากใบชาค่ะกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผมแล้วก็ป้องกันผมร่วงแล้วก็ Elaeobotrya japonica leaf extract อ่านแล้วแบบรู้เลยว่าญี่ปุ่นเนาะ
<chuckles>
Elaeobotrya japonica leaf extract ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
กระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผมป้องกันผมร่วงแล้วก็แปะก๊วยแปะก๊วยเนี่ยยุ้ยจะบอกให้ว่าที่ฝรั่งเศสเนี่ยผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางเกือบทั้งหมดใส่สารสกัดจากใบแปะก๊วยเพราะว่ามันช่วยในเรื่องผิวและผมได้ดีมากๆอ่ะ แล้วก็ ชะเอมเทศค่ะยับยั้งฮอร์โมนเพศชายเฉพาะที่ป้องกันผมร่วงแล้วก็มี Larix Europaea Wood Extract ค่ะกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผมแล้วก็สารสกัดจากรากโสมซึ่งไปกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผมมันก็ทำงานกับสเต็มเซลล์ของเส้นผมที่ที่อยู่ใต้หนังศีรษะ แล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนแบบนี้คือใส่ไปแปดตัวแหละ
ค่ะ
คราวนี้วิธีใช้พี่เปิ้ลพี่เปิ้ลใช้อยู่พี่เปิ้ลเล่าให้คุณผู้ฟังฟังดีกว่ายุ้ยเล่าเป็นวิชาการแบบเหมือนสอนหนังสือไปหมดแล้วอะ
คือจริงๆแล้วจารุณีใช้เนี่ยค่ะแบบไม่ใช่เราเพิ่งพูดกันแค่สองตัวแต่จริงๆมันมีระหว่างกลางเนี่ยมันมียาสระด้วยนะคะยาสระผม
อ๋อเรามีเรามีแชมพู
แชมพูค่ะ
ค่ะสารสกัดจากถั่วลันเตากับโสม
ค่ะ
ตัวนี้ดีมากกระตุ้นการงอกใหม่และป้องกันผมร่วงด้วย
ค่ะก็ก็ร่วงน้อยลง
คือถ้าทำต้องทำทั้งทั้งวงจรไม่งั้นเดี๋ยวมัน เดี๋ยวให้ใช้แชมพูอื่นแล้วมันร่วง
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ตอบคำถามได้ว่าในฤดูของ การผมร่วงเนี่ยพอเรามีกินสระใส่เราก็จะดีขึ้นนะคะไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะทำไมผมฉันบางไปในช่วงนี้นะคะ
เป็นปกติอย่าตกใจค่ะ ใช่ ไม่ใช่แบบพอหยอดแล้วดูซะก่อนว่าฤดูผมร่วงหรือเปล่าครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ก็สารสารที่ดรยุ้ยพูดเหมือนสอนหนังสือเลยเมื่อกี้นั่นนะคะต้องตามเลคเชอร์มีแปดชนิดเนี่ยนะคะที่สารสกัดธรรมชาติโลชั่น
ใน Hair Boost Lotion
Hair Boost Lotion นะคะมีอะไรบ้างนะคะย้ำกันอีกทีนะคะ
ค่ะ โอ้โหชื่อมันแบบยึกยือมากเลยค่ะพี่เปิ้ลพูดพูดได้ครั้งเดียวด้วย
โอ้ยชื่อวิทยาศาสตร์หมดเลยนะคะ ค่ะค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะแล้วก็มาบอก
พูดพูดอีกทีอาจจะไม่ใช่ชื่อเดิมแล้วนะ
แล้วก็มาบอกสั้นๆบอกง่ายๆเลยนะคะกับคุณผู้ชมว่าเรามีตัวกินนะคะชื่อมาเน่แล้วก็เช้ามาสองเม็ด
ค่ะ ค่ะ มี Hair Boost Lotion
นะคะแล้วก็มี Hair Boost นะคะ มีการมี มีตัวยาสระผมแชมพู
แล้ว ชื่อมาเน่แชมพูค่ะง่ายๆเลยใช
มาเน่แชมพูนะคะ
่
ก็สามตัวเนี่ยกินสะใส่สามารถที่จะดูแลผมให้ถึงบอกว่าไม่ต้องกลัวผมร่วงนะคะเราเจอสามตัวนี้เราก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีเส้นผมเราจะ งอกใหม่แล้วก็เป็นสีที่เป็นสีเดิมของเราด้วยถ้าเราทำกันได้
ค่ะ พี่เปิ้ลสะบัดผมโชว์อีกแล้ว
ครบ <laughs> เดี๋ยวต้องมาหวีใหม่กันอีก <laughs> ค่ะก็อยากให้ทุกท่านได้สนใจตัวเองนะคะดูแลตัวเองในเรื่องของผมก็ถึงแม้จะไม่ต้องกลัวแต่เราก็ต้องดูแลเหมือนกันคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะในเรื่องของผมสวยแล้วก็ไม่ต้องกลัวผมร่วงไม่ว่าจะฤดูกาลอันไหนนะคะเมื่อกี้ลืมบอกไปนิดนึงค่ะว่าตัวตัวนี้นะคะ Hair Boost นะคะคือเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าใส่ตอนช่วงสระเสร็จอะสระเสร็จแล้วใส่ตอนช่วงมันเปียกๆนิดหนึ่งจะได้ผลดีกว่าใส่ตอนแห้งนะคะลืมไปมันเป็นเคล็ดลับแล้วสำหรับทุกออเดอร์เลยตอนนี้ปีใหม่เราแจกค่ะเราแจกนี่เราแจกตัวล้างพิษเลยชา โอ บี ใครที่มีปัญหาเรื่องลำไส้
ใครที่มีพิษสงเยอะ
<laughs> พิษล้างพิษออกไปล้างออกไปนะคะจากลำไส้เราก็ ดูตามเบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะแล้วก็สนใจผลิตภัณฑ์ก็ ถามกันเข้ามาได้ที่ ไลน์ at Top Shopping แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะกับรายการ Top Health Story
สวยสุขภาพดีแบบ top top ที่ Top Health Story เจ เค เอ็น สิบแปด Top News
ค่ะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ